คนบางคนเนี่ยเทรดตัวนี้ไม่ได้จะพี่แมนเดี๋ยวผมจะย้ายไปเทรดตรงนี้ดีกว่าไหมผมก็เลยพูดไปสั้นๆคำเดียวบอกว่าถ้าว่ายน้ำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนสระถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นคุณไปสระไหนอ่ะคุณจมทุกสระแหละเพราะคุณว่ายไม่เป็นแต่ถ้าคุณว่ายเป็นคุณลงทะเลคุณก็ไม่จมเวลามีคนบอกว่าอยากจะเล่นหุ้นสนใจเล่นหุ้นผมอยากจะให้ข้ามไปเล่น TFEX เลยด้วยซ้ำ
อืม
ให้ไปเล่น TFEX ก่อน
ในโลกของการลงทุนนะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยเห็นทั้งโอกาสนะคะแล้วก็ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอจากความผันผวนที่เกิดขึ้นนะคะแต่สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นแล้วทีน่าเชื่อว่าเราสามารถมองหาโอกาสในการทำกำไรได้ทั้งความผันผวนที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ขาลงด้วยนะคะซึ่งแน่นอนวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากนักลงทุนหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าถ้าฟังชื่อแล้วเนี่ยการันตีนะคะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัญญาณทางเทคนิคหนึ่งท่านเลยนะคะแล้วก็อยู่ในแวดวงตลาดหุ้นไทย TFEX เนี่ยมานานมากแล้วด้วยนะคะหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะก็คือพี่แมน Stock Manday นั่นเองพี่แมนสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้องครับสวัสดีครับ
และแน่นอนค่ะพี่แมนไม่ได้มาท่านเดียวมาพร้อมกับกูรูของตลาดอนุพันธ์ของบ้านเรานะคะในตำนานค่ะพี่ต้องนั่นเองพี่ต้องสวัสดีจ้าพี่ต้องข่าว
สวัสดีครับคุณทีน่าสวัสดีครับพี่แมนครับ
วันนี้แบบว่าโชคดีมากจะได้มานั่งคุยกับทางพี่แมนแล้วก็พี่ต้องนะคะพอพูดชื่อพี่แมนปุ๊บได้ยินว่าแฟนคลับเขาเยอะมากเลยถูกไหมพี่ต้อง
เป็นแฟนคลับด้วยคนหนึ่งเช่นกันครับ
อ้าวขอบคุณครับ
เออ และที่สำคัญอ่ะเมื่อกี้แอบถามพี่แมนพี่แมนคือทีน่าเห็นพี่แมนมาตั้งแต่เด็กๆนี่ต้องใช้คำนี้ค่ะพี่แมน
อืม <laughs> โอ้เจ็บเจ็บนิดนิด
นะให้พี่แมนเล่าให้ฟังดีกว่าพี่แมนอยู่ในตลาดมากี่ปีแล้วคะ
ครับเหรอครับ จริงๆเป็นเอ่อต้องบอกว่าเกินสิบปีแน่ๆแหละแต่ไม่เคยนับว่าจริงๆแล้วอยู่มากี่ปีเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาผมผมบอกว่าอ๋ออยู่มาเป็นสิบปีแล้วครับจนมีคนแซวเข้ามาพี่แมนผมเจอพี่แมนเมื่อสิบปีก่อนพี่แมนก็บอกอยู่มาเป็นสิบปีเนี่ยอะไรประมาณนั้นก็คือจริงๆไม่ได้นับมันก็อยู่ไปเรื่อยๆครับประมาณนั้น
เออ เออซึ่งวันนี้เราจะมาชวนคุยกันในธีมที่เรียกว่าแบบว่าต้องกล้าที่จะทิ้งบางอย่างนะคะเพื่อที่จะสร้างบางอย่างให้มันเป็นโอกาสของเราซึ่งบางอย่างเหล่านั้นคืออะไรที่น่าเชื่อว่าพี่แมนผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วพี่ต้องเพราะฉะนั้นอยากให้พี่แมนเล่าสไตล์การเทรดการลงทุนของตัวเองตอนนี้หน่อยว่ากรอบของพี่แมนมันคืออะไรยังไงบ้างคะ
อืม อ่าครับ อ่าครับ อืม อืมจริงๆวิธีการเทรดของผมถ้าถ้าใครใครตามมาสักระยะหนึ่งจะรู้ว่าผมเน้นเทคนิคอย่างเดียวเลยคนจะชอบถามบอกว่าฟังข่าวไหมไม่ฟังแล้วเขาก็จะมีคนเถียงกันว่าทำไมไม่ต้องฟังข่าวเหรอ เห็นเวลาพอข่าวออกมันสะบัดขึ้นสะบัดลงแรงๆแล้วทำพี่แมนทำยังไงผมบอกไม่กราฟมันจะบอกก่อนแล้วกราฟมันบอกก่อนแล้วว่าว่าตอนเนี้ยมันทำทรงอะไรและมันกำลังจะขึ้นหรือมันจะลงแต่คราวนี้เนี่ยถามว่ามีผิดไหมมีผิด
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เวลามันก้ำกึ่งอ่ะเราต้องอยู่เฉยๆแล้วเราก็รอความชัดเจน เพราะว่าจริงๆรูปแบบการเล่นเนี่ยมันเล่นแบบตั้งรับก็ได้เล่นแบบไล่ follow ก็ได้
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องกราฟแล้วเนี่ยจะไม่ฟังอะไรเลยเพราะว่าฟังแล้วมันหลอนฟังแล้วมันไม่รู้มันแล้วต้องไปนั่งเดาไงว่าเฮ้ยมันจะออกมาหน้าไหน แต่ถ้าเล่นด้วยกราฟไม่ต้องฟัง
งั้นต้องบอกว่าพี่แมนคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
purely technical มาเจอแนวทางนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ต้องบอกว่าตอนแรกเลยตอนแรกเลยเราก็เล่นโดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยผมอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีคนเล่าให้ผมฟังแล้วก็สอนผมว่าชี้ชี้ทางอะว่าอะไรยังไง
อะไรที่ทำให้แบบเจอเสน่ห์ว่าเฮ้ยมันมีโลกของการลงทุนด้วยมาดูอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าครับจริงๆตอนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะคือเห็นเสน่ห์ของมันเพราะว่ามันทำเงินเร็วมากแต่อย่างที่บอกเราไม่มีความรู้อะไรเลยคนจะถามเรื่องนี้เยอะนะว่าว่าทำไมถึงกล้าที่จะออกมาเทรดจริงๆไม่กล้าเลยโดนถีบออกมา
ใช่
เพราะว่าไปมีปัญหากับบอสใหญ่
เออ
นะครับผมก็เลยออกมาจากบริษัทแค่แค่นั้นเองเหมือนเด็ดเดี่ยวนะแต่เปล่าคือเหมือนโดนถีบมากกว่า
อืม เออ เออ
พอออกมาพ่อก็บอกว่าแม่ไปขอโทษเขาเนี่ยไปขอโทษคนนี้คนเดียวอะจบเลยทุกอย่างผมบอกไม่ ผมไม่กลับไป ไม่กลับไปแล้วเราก็แล้วเราก็เลยอ่ะออกมาอันนั้นแหละคือความล้มเหลวครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าล้มเหลวเราไม่ได้ล้มเหลวแต่มันรู้สึกเหมือนล้มเหลวคือตอนที่กลับมาเนี่ยตอนนั้นต้องบอกเลยว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังฝึกเทรดอยู่อ่ะเป็นเหมือนผมช่วงนั้นทุกคน แต่ว่าความยากของคนอื่นคือบางคนเนี่ยอยู่ๆก็จุดประกายขึ้นมาว่าอุ๊ยออกไปเป็นเทรดเดอร์ดีกว่า
ค่ะ
แล้วคุณก็มาเริ่มฝึกเทรดเดอร์แต่เปล่าคือผมรู้เครื่องมือรู้ทุกอย่างรู้มีความรู้ทุกอย่างจนกระทั่งผมเปิดสอนด้วยแต่สอนฟรีนะความรู้ขนาดนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็ออกมา
อ่าค่อยออกมาเป็น full time
ค่อยออกมาใช่เพราะว่าเราเรามันจะว่าไปมันเหมือนเราเห็นทางออกว่าเอาวะปิดก็ปิดวะเดี๋ยวออกไปเทรดอย่างเดียวก็ได้
อ่า ค่ะ อืม step ไหนที่แบบมาเจอเรื่องของ Technical
เจอ Technical จากหนังสือของต่างประเทศเพราะตอนสมัยสิบกว่าปีก่อนตอนนู้นน่ะมันไม่ค่อยมีเลยหนังสือของไทยไม่มีเราก็เอามาลองเปิดดูง่ายๆครับเส้น
อ่า ค่ะ
อี เอ็ม เอ เนี่ยไหมครับเส้น
อ่า
อี เอ็ม เอ แล้วก็เส้น Sto เส้น อาร์ เอส ไอ แมค ดี มีอยู่แค่นั้นน่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเว็บเว็บหนึ่งน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ Yahoo
อ่า
Yahoo เขาก็จะแคปภาพแคปภาพหุ้นเมืองไทยอ่ะทุกตัวมาแปะไว้ให้
อืมอืม
แต่ก็ไม่ครบทุกตัวหรอกไอ้ตัวนั้นเป็นตัวฝึกฝึกว่าอ๋อมันดูตรงนี้และด้วยความที่ว่าความรู้มันไม่เยอะ
อ่า ค่ะ
สมัยนั้นคนคนไม่ได้เล่นเทคนิคเยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เรื่อง อี เอ็ม เอ มันก็เลยแม่น
อ
ใช่ไหมคืรับสุดท้ายคนก็ใช้เรื่องแค่เรื่องแค่เรื่อง
ม
อี เอ็ม เอ
ค่ะ
เรื่องรอบของ Sto แค่นั้น
อ่าอ่า
ผมแค่แค่นั้นเองจริงๆถ้าไม่มีกราฟเราก็พอดราคาเองก็ยังได้
โอ้
พอเราทำตรงนั้นได้ปุ๊บอ๋อเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันสูงกว่าราคาเฉลี่ยเราก็ซื้อได้แบบความรู้เบสิกทั่วไปครับ
ค่ะ อ่า ทำไมถึงกลับมาแบบตกหลุมรัก TFEX ได้อีกครั้งในช่วงเวลานั้นคะ
คือหุ้นเนี่ยคนทั่วไปไม่มีความรู้เนี่ยเขาก็จะอยากเล่นรอบว่าถือยาวๆเฮ้ยเดี๋ยวเราถือยาวๆดีกว่ารอบนี้ผมก็เคยถือไงเราเปิดบ่อยไงเราไม่ได้มาเปิดดูทีเดียวเราเห็นมันขึ้นไปอู้กำไรเยอะเลยแล้วเราก็เห็นมันลงมาว่าไม่เป็นไรเราอย่าไปเราอย่าไปปอด
อืม ค่ะ ค่ะ แล้ว เออ
เปิดมาทีครึ่งปีผ่านไปจากกำไรไม่เหลือเลยเท่าเดิม
เท่าทุน
กลับมาเท่าเดิมแล้วเราก็เปิดมาเท่าเดิมเท่าเดิมขายก็ได้ว่าก็ขาย ขายเสร็จก็มานั่งงงว่าทำอะไรไปวะ
อ่า
เออประมาณแบบนั้น
เลยมานั่งทบทวนกับตัวเอง
ก็เอาไอ้ตัวนั้นน่ะมาเปิดว่าเพราะอะไรทำไมวันนั้นที่เราเปิดมาเราเจอกำไรทำไมเราไม่ขายแล้วจริงๆนะมันควรขายตรงไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเราก็เลยมานั่งเทียบกราฟนั่งดู
แล้วมันมี TFEX เข้ามาในสมการตอนไหนคะ
TFEX มาตอนนั้นเลยเพราะว่าเพราะว่าพอเราเห็นว่าจากจุดสูงสุดมันลงมาตรงเนี้ย
อ่า ค่ะ
แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า TFEX มันเล่นขาลงได้
อืม
เราก็ไปไปหาความรู้อะเขาก็บอกมาแรกๆเขาก็ hedging อย่างเดียวเลย
เออ
TFEX ตอนทำโปรโมชั่นแรกๆถูกไหมครับปีแรกๆของตลาดเขาจะบอก
เออเออ
hedging เอาไว้สำหรับ hedging อ๋อเราโง่นี่หว่าเราไม่ยอมทำ
อืม
hedging อ๋อโอเค
เออ เออมัน hedge ได้
หุ้นตัวนี้มันตัวใหญ่อยู่แล้วเราก็ไปทำเข้าไป stock future
อืม
เราก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเราเปิด short ตัวนี้ลงมา เพื่อ hedge มันไว้
ค่ะ
เราจะเป็นยังไง
อืม
ก็เลยซื้อเข้าไปปึ้ง
กลับไปใหม่ตัวเดิม
ไม่ก็ลองจิ้มดู
อ๋อลองจิ้มดูโอเค
แล้วมันก็ลง ลงมาถึงจุดที่เรารู้สึกเออเออมันลงเนี่ยอ่ามันก็เจอเสน่ห์ตรงนั้นแหละว่าอ๋อจริงๆถ้าเราเปิด
อ่า
short ลงมาตรงนี้มันสวยนะอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องของ
อ่า ค่ะ
time frame ต่อ
อ่านี่คือหัวใจสำคัญที่พี่แมนพูดไว้เสมอเลยว่าสำคัญมากๆทำไมพี่แมนถึงบอกว่าโอ้โหมันโคตรสำคัญ
ครับ ด้วยเหตุการณ์ที่เมื่อกี้เล่าไปอ่ะมันผ่านไปแบบหลายสัปดาห์
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเดือนเดือนหนึ่งเราจะไม่ได้ตังค์จากมันเลยก็เลยต้องกลายเป็นว่าถ้างั้นเอา day ตั้ง
ค่ะ
ย่อยไปที่ชั่วโมง อ่านึกออกไหมครับแล้วเราก็เอาพฤติกรรมของที่มันเกิดกับ
อ๋อ เข้าใจ
day กับ week อ่ะ
อ่า
มาเล่นในชั่วโมงกับ day แทนเป็น time frame
ก็คือเหมือน time frame สั้นอะเป็น leading indicator
ใช่
ให้เราถูกไหมเพราะฉะนั้นเราอยากจะเทรดที่
ใช่ครับ
time frame ไหนเราก็ไปดู leading indicator ที่ time frame สั้นกว่า
ใช่
อันนี้คือพี่พี่แมนใช้ท่านี้มาตลอดเลย
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ว่าในหนึ่งในหนึ่ง
นะคะ
time frame เราต้องรู้พฤติกรรมมันนะว่าอะไรรายละเอียดอะไรยังไง
ซึ่ง mindset กรอบความคิดแบบนี้พี่แมนใช้เฉพาะตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเอาไปเทรดกับอะไรก็ได้
จริงๆมันได้หมดเลยจริงๆได้หมดเลยเวลามีคนบอกว่าอยากจะเล่นหุ้นสนใจเล่นหุ้นผมบอก ผมอยากจะให้ข้ามไปเล่น TFEX เลยด้วยซ้ำ
อืม
ให้ไปเล่น TFEX ก่อน
เพราะว่ามันมีโอกาสทำกำไรใน
ครับ
TFEX ได้ได้เยอะกว่าถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยก็อย่างที่เราคุยกันเนาะพี่ต้องว่า
ใช่ใช่ ใช่
TFEX ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถเปิดโอกาสให้เราทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง
ใช่
ซึ่งพี่แมนใช้ทั้งสองขา
ใช่ตลาดหุ้นมันเหมือนคนขับรถอ่ะคนหัดขับรถอ่ะสมมติลูกบอกว่าสอนขับรถหน่อยบอกอย่าไปซิ่งนะลูกไม่ซิ่งอันนั้นคือความตั้งใจของคนทั่วไปเหมือนที่เขาเข้ามาในตลาดหุ้นอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ อืมอืม
อ๋อไม่ซิ่ง
อืม
อยากเล่นแค่หาตังค์กินหนมหาตังค่าข้าวอ่าแต่พอวันหนึ่งที่คุณขับเป็นอ่ะ
เออ
คุณขับเป็นอ่ะคุณไม่มีเบาหรอกไปนู่น
เออ เออ
เนื้ออะไรมาเหยียบไปไหนไปตอนไหน
เหยียบเต็มเหยียบเต็ม
ถูกป่ะเหมือนกันดังนั้นพอคุณเล่น TFEX อ่ะคุณบอก จริงๆเนี่ยอยากจะแค่หาข้าวกับข้าวพอเข้าไป TFEX อุ้ยมันไม่ใช่มันปลูกบ้านได้นี่หว่า
เออ
TFEX มันปลูกบ้านได้นี่หว่าดังนั้นจะไม่หาข้าวกับข้าวละเหมือนกัน
เข้าใจเฮ้ยแต่ในทางกลับกันอ่ะมันก็มีมันปลูกบ้านได้อ่ะมันก็เอาบ้านเราไปได้เหมือนกันนะ
หลักการครับ อืม นั่นน่ะนี่คือความเสี่ยงถ้าไม่มีความรู้
แต่แสดงว่าพี่แมนอ่ะไม่ได้บอกว่าแบบโอ้โหเชื่อในกราฟแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทุกไม้แบบนั้น
ไม่มีครับไม่มี
มันไม่ใช่แบบนั้นถูกไหม
ไม่มี
แต่พี่แมนก็ยังเชื่ออยู่อ่ะเพราะอะไร
เพราะเราได้มากกว่าเสีย
อืม
ถึงจุดจุดหนึ่งเราคือตอนเรารู้ว่าที่เราเสียเพราะอะไร
ค่ะ
พอเราหาคำตอบได้เราเสียเพราะอะไร เราก็เอามาอุดจุดบอดแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่เสียมันจะมีเสียบ้างแต่ว่าเราจะได้กำไรเยอะกว่ามันก็เลยจะยิ่งเชื่อมั่นในกราฟมากขึ้นว่าเอ้ยจริงๆอ่ะคุณศึกษากราฟเถอะ
อืมอ่า
เออประมาณแบบนั้น
และกราฟก็สามารถใช้ได้ในทุกสินทรัพย์ด้วย
ทุกสินทรัพย์
อ่า
คนบางคนเนี่ยเทรดตัวนี้ไม่ได้จะพี่แมนเดี๋ยวผมจะย้ายไปเทรดตรงนี้ดีกว่าไหมผมก็เลยพูดไปสั้นๆคำเดียวบอกว่าถ้าว่ายน้ำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนสระถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นคุณไปสระไหนอะ พี่แมนสระนู้นเชี่ยวกว่าไหมหรือสระนี้ตื้นกว่าไหมคุณจมทุกสระแหละเพราะคุณว่ายไม่เป็นแต่ถ้าคุณว่ายเป็นคุณลงทะเลคุณก็ไม่จม
อ่า อ่า อื
อืม
มสุดยอดคมมากแม่
ถูกไหมประมาณนั้นครับ
tools ที่พี่แมนใช้แล้วแบบเฮ้ยเนี่ยท่าไม้ตายของพี่แมนคืออะไรคะ
ไม่มีอะไรยากเลยครับใช้ Sto
ค่ะ
Sto เพื่อดูรอบไอการขึ้นลงของมันนี่แหละ
เห็นพี่แมนเคยแชร์ไว้ว่าแบบพี่แมนเคยมีกำไรสี่สิบจุด
อ่าครับอ๋อ
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้ถึงร้อย
อันอ่าใช่อันนั้นอันนั้น
แต่มันไม่ถึง
อันนั้นก็อันนั้นจริงๆเป็นช่วงสอน
ค่ะ
สอนเราสอนสดแล้วเราก็พยายามจะเอาไว้โชว์นักเรียนเพราะว่านักเรียนบอกว่าเขาทำได้กันเราก็เลยเออทำไมนักเรียนทำได้ทำไมเราทำไม่ได้วะ
อ่า อ่า
ที่ที่มันเจ็บใจแล้วเราออกมาเล่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเงินที่เยอะจนมีผลต่อจิตใจเราไง
เข้าใจ ค่ะ
ปกติอะสมมติสิบจุดอะมันมีผลต่อจิตใจเราละเราก็เทคละ
อืม
เออยี่สิบจุดก็มีผลอยู่แล้วไง
อืมอืม
ไม่ต้องพูดถึงสี่สิบจุดแต่เนี่ยมันสี่สิบจุดสี่สิบจุดแล้วมันยังเหลือคือสี่สิบจุดอะเทคไปเถอะ
ค่ะ เออ
แต่เนี่ยมันแค่ยังเหลือแล้วเราแค่อยากจะเอาไปเล่าโชว์ไง
เข้าใจ
เล่าโชว์นักเรียนไงเนี่ยคุณ
เออ
คุณเห็นไหมสี่สิบเยอะยังเป็นพวกคุณหนีไปหมดแล้วใช่ไหม
เออดูเรา
ที่ผมไม่หนีเพราะว่าเราเห็นว่าหนึ่งมีคลัสเตอร์สอง
อ่า อ่า
time frame ใหญ่คุณต้องเชื่อกราฟมันดีด
อ่า
มันไม่เอา oversold
เออ
แล้วมันก็ดีดขึ้นไปแท่งยาวๆเพื่อกินทุนผมแล้วค่อยเลี้ยวลงมาเอา oversold
เออเจ็บเออ
เจ็บไหมเจ็บเลย เลิกเลย
เลิกเลยเลิกโชว์
ตั้งแต่นั้นเวลามีคนบอกว่าพี่แมนครับเวลาจะ run trend หรือว่าเราควร run trend ไหมไม่ควร <laughs> อย่าไป run ได้กี่บาทเอาไปก่อน
เออ เอออันนี้คือสไตล์พี่แมนที่คือพี่ต้องหาฟังแบบนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างมันเก็บมาจากประสบการณ์อะเนาะมันคือประสบการณ์ที่ต้องมีจริงๆหน้าจอตอนเทรด
เออครับ ครับ ใช่ครับ เนี่ยครับ
ถูกว่ามันถึงจะได้เรียนรู้ซึ่งมันแล้วแต่คนเลยเนาะซึ่งมันจริงๆถ้าที่พี่ต้องเจอแบบผู้ลงทุนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหลากหลายสไตล์มากใช่ไหมคะพี่ต้องคะ
ครับ
ใช่ต้องบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม
เขามักจะมีท่าไม้ตายเป็นของตัวเองหรือมีเครื่องมือเป็นของตัวเองครับ
ค่ะ เออ
แล้วเขาก็จะมีความเก่งกาจแล้วก็เก็บรายละเอียดในส่วนของวิธีการและกลยุทธ์ของเขาเองได้ดีมากๆด้วยเช่นกัน
อืมอืม อ่า
อย่างกลยุทธ์ของพี่แมนอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าพี่แมนเป็นหนึ่งในสไตล์นี้เลยของพี่แมนเลยแล้วก็มีเรียกว่าลูกศิษย์มหาศาลเลยทีเดียวนะครับที่เอาองค์ความรู้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็สามารถที่จะลงทุนแล้วก็ทำกำไรได้จริงๆยังมีอีกหลากหลายสไตล์ด้วยเช่นกันที่สามารถทำได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่า
ค่ะเออ ใช่ อืม อืม ค่ะ เออ เออเนาะวินัยของพี่แมนคืออะไรกฎของพี่แมนว่าถ้าผิดทางหรือถ้ามันแบบมี
ครับ
error ขึ้นมาเราต้องออกลักล็อกกำไรอะไรเงี้ยมีไหมคะ
เอ่ออันแรกเนี่ยเรื่องคำว่าวินัยเนี่ยควรจะชอบเป็นนึกถึงการคัดทิ้ง
พวกนี้ ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้ตัดทิ้งไปเพราะว่าเรื่องที่ผมบอกว่ามันมีรายละเอียดอยู่เยอะว่าคุณจะคัดหรือคุณจะสู้แต่นั้นวินัยเรื่องนั้นตัดทิ้งแต่วินัยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการวางหน้าตัก
ค่ะ
เงินวางหน้าตักเนี่ยถ้าเงินคุณไม่เยอะพอมันจะเล่นยากมากยิ่งวางน้อยเท่าไหร่ยิ่งยิ่งวางให้มันตึงมือสะบัดได้น้อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเล่นยากมากขึ้น
อืม อืม อืม
หลายๆคนอาจจะนึกว่าบอกหูยอย่างอย่างพอร์ตบางล่าสุดผมเอาพอร์ตมาเปิดคนจะรู้สึกหูยพี่แมนเก่งจังเลยว่าเล่นไม่เคยขาดทุนเลย
อืม
บอกคุณรู้ได้ไงไม่เคยขาดทุนไอ้ที่เท่าทุนนั่นน่ะผมติดอยู่ตั้งนาน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าผมสามารถทนการติดได้
ค่ะ
คือมันต้องวางเงินให้เยอะใช่มันต้องวางเงินให้เยอะแค่นั้นเอง
เพราะว่าหน้าตักเราเยอะ อืม อืมงั้นพี่แมนก็ไม่เคยถูก force เลยสิ
เคยตอนแรกๆสมัยแรกๆสมัยแรกๆครับ
เออเออ อารมณ์มันเป็นยังไงอะแบบช่วง
โอ้โห คือบอกเลยนะครับใครที่โดนเซลล์โทรตาม
<laughs>
เซลล์โทรตามเนี่ย
เออ
บอกเขาบอกว่าไม่เป็นไรทิ้งเพราะว่าคือคือถ้าถึงขนาดคุณพลาดจนถึงขนาดเขาโทรตามแล้วแปลว่าแปลว่าเขาเรียกว่าคุณผิดทางมาหันแล้วอะเออ
อืมต้องยอม
แล้วถ้าคุณไม่ได้มีความรู้คุณเติมไปอะมันก็หมดมันเหมือนแบบเลี้ยงไข้ไปเรื่อย
อืม อืมอ่า
ก็คือกลไกของทาง
ๆอืม
TFEX เนาะก็คือถ้าเกิดว่าคุณผิดทางมาถึงระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
จะมี Marketing โทรไปอย่างที่พี่แมนว่าไว้ว่าเฮ้ยตอนนี้คุณผิดทางไปนะ
อืม
อืม
อ่าฮะ
คุณต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณยังอยากถือสถานะหรือเปล่า
อ่า
อืม
ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมันผิดทางแล้วไม่ไหวแล้วปิดเถอะไม่ต้องเติมเงิน
ครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเติมเงินแปลว่าคุณต้องมั่นใจในทิศทางบางอย่างแล้วนะงั้นก็ควรจะต้องเติมเงินให้มากเพียงพอที่จะรับกับความผันผวนในอนาคตได้
แสดงว่าพี่แมนไม่มี stop loss เลยว่า
ไม่มีสมัยนั้นไม่มี
ไม่มีแล้วสมัยนี้ล่ะมียัง
โอ้ยสมัยนี้มีนะครับ
แต่ละ product แต่ละสินค้าแล้วก็แต่ละไม้ที่พี่แมนดีไซน์ก็คือจะไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันใช่ครับ
แต่พี่แมนจะต้องมีแผนก่อนการเข้าเทรดทุกครั้งไหมคะ
ใช่ใช่ต้องมีครับคือคุณต้องมองให้ครบ
อ่า
loop เลยว่าเนี่ยคุณจะเข้าเพื่อหวังกำไรเท่าไหร่ risk reward ratio ที่คนอ่านเจอนั่นแหละแต่คนแค่อ่านเจอแค่รู้แต่ไม่ปฏิบัติ
อืม อ่า อ่า
เหมือนธรรมะเลยที่คนรู้ธรรมะไปหมดศีลหงศีลห้าแต่ไม่มาปฏิบัติเหมือนกันครับไอ้ตรงเนี้ย
อ่า
risk reward ratio ใครๆก็รู้จักแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ไม่ได้เอามาใช้อยู่ในแผนแต่ผมจะอยู่ในแผนตลอดผมเข้าผมจะดูก่อนว่าแท่งเนี้ยจังหวะถ้าผมเข้าเนี่ยคัดเนี่ยผมจะโดนเท่าไหร่แล้วก็
อืม อืม อ่า
reward ผมเท่าไหร่เอาวะเข้าเว้ยโดนก็โดนเพราะเราวาง
อ่า อ่า อ่า
risk reward แล้ว
เข้าใจ
พอเราโดนปุ้งคนเอาออเดอร์มาแกะพี่แมนไหนบอกว่าห้ามเกี่ยวทำไมไปเข้าหนึ่งนาที
อืมอืม
เนี่ยสอนอีกอย่างทำอีกอย่างไม่ใช่ผมรู้ของผมว่าผมทำอะไร
อ่า อ่าซึ่งทุกคนก็ควรจะรู้ของตัวเองแบบนี้ถูกป่ะเพราะว่าพี่แมนมีกรอบใหญ่ก็คือ
อ่า ใช่ใช่ใช่
risk reward ratio อันนี้มันเป็นส่วนสำคัญมาก
ใช่แต่คนไม่ให้ความสำคัญเมื่อก่อนนี้ต้องบอกอย่างนี้เมื่อก่อนเนี้ยผมจะใช้วิธีการว่าเดือนหนึ่งอยากได้เงินเท่าไหร่ที่ผมสอนบนหน้าเพจนั่นแหละเดือนหนึ่งคุณอยากได้เงินเท่าไหร่มันมีจำนวนวันอยู่สามสิบวันตัดเสาร์อาทิตย์ออกที่คุณเทรดไม่ได้เหลืออยู่ยี่สิบสี่วันต้องเอาจำนวนเงินตัวนั้นมาหารด้วยยี่สิบสี่ให้ตกออกมาว่าต่อวันคุณต้องเทรดให้ได้เท่าไหร่เอาจำนวนเงินต่อวันมาคูณด้วยมาหารด้วยจำนวนสัญญาว่าจำนวนสัญญาเนี่ยจำนวนเท่านี้มันต้องทำกี่จุดถึงจะได้เงินตามยอดนี้ซึ่งถ้าจำนวนสัญญาของคุณต้องได้ยี่สิบจุดต่อวันตลาดมันไม่ให้ขนาดนั้น
ๆค่ะ อืม อืม
คุณก็ต้องเพิ่มสัญญาถูกไหมครับก็ต้องเพิ่มจำนวนคอนเข้าไป
อืม
อ่าถ้าคุณบอกว่าอ๋อเพิ่มคอนแล้วไม่ไหวอะค่ะทนไม่ไหวงั้นก็แปลว่า ไอ้จำนวนเงินที่คุณอยากได้อะมันเยอะเกินไปเยอะเกินความสามารถเห็นไหมครับมันไล่
มันเยอะไป อืม เข้าใจ
step แบบนี้ดังนั้นพอมันไล่แบบนี้เนี่ยถ้าคุณทำได้มันมันก็จะเป็นการหาเงินให้ครบแต่ละวันแต่ละวันไล่ไปเรื่อยๆ
อ่า อืม
ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้วันต่อไปก็ต้องรีบยิงแล้วทำยังไงก็ได้ไม่ต้องเอาสิบจุดละเอาให้ได้
อืม อ่า
cover ค่าคอมก็ยังดี
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็เป็น balance ไปเรื่อยๆ
อ่าโอเคได้เห็น logic นะคะข้างหลังได้เห็น
ครับ อืม
mindset ของพี่แมนในการเทรดแต่ละครั้งนะคะแล้วก็เป็นเหตุและผลว่าทำไมพี่แมนถึงสามารถอยู่รอดนั้นไม่ว่าตลาดจะแบบคือคนหันมามองตลาดหุ้นไทยแล้วโคตรเซ็งอะไรอย่างเงี้ยพี่แมนถูกปะแต่พี่แมนแบบว่ายัง
ครับ <laughs> ครับ เออ
happy อยู่
TFEX เล่นลงได้ไงครับ
อ่า TFEX เล่นได้ทั้งขาขึ้นขาลงไม่ไปไหนเหวี่ยงอยู่ตรงเนี้ยแต่มันทำกำไรได้ทุกวันนี่คือสิ่งที่พี่แมนเอามาใช้
ครับ ครับใช่ ครับ
คือต้องบอกว่าพี่แมนเนี่ย กล้าที่จะให้โอกาสตัวเองถูกไหมจากการที่เรามาเข้าใจว่ามันมีทางเรื่องของการลงทุนในหุ้น
ใช่ใช่ครับ อืม ครับ
เรื่องของ TFEX ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการแบบการเปลี่ยนชีวิตในอีกมิติหนึ่งจากการทำกำไรในทุกสภาวะโอกาสว่าเออตลาดมันจะเป็นยังไงมันก็มีพื้นที่ให้เราทำกำไรอยู่จากความรู้ที่เรามี
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับคนจะไปมองว่าตลาด TFEX เป็นเหมือนการพนัน
ใช่
ตอนที่แรกๆเลยนะที่ผมเทรดอ่ะมีแต่คนห้ามนะเพราะคือเล่นหุ้นก็มีคนห้ามเลยนะพอไปเล่น
อืม
TFEX คนยิ่งบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้ไปสายพนันแล้วเหรอ
อืม
จริงๆสมัยตอนที่โพสต์เมื่อสิบกว่าปีก่อนจำได้เลยว่าโพสต์เรื่อง TFEX แล้วคนบอกอ้าวเดี๋ยวนี้ไปสายพนันซะละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนก็ตื่นตัวเรื่องเรื่องตัว TFEX ก็มาบางคนก็แนะนำ TFEX แต่เขาก็ยังไม่ได้เปิดตัวกันเต็มที่
ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริง TFEX ไม่ใช่การพนัน
อ่า
ไม่ใช่เลยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนน่ะเล่นหุ้นเป็นการพนันด้วยซ้ำ
อืม
อืมเพราะว่าการที่คุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยผมต้องบอกว่าหุ้นบางตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาคุมไม่ดีนะแต่ไม่สามารถเจาะลงไปถึงถึง
แก่นใช่ไหมแก่นว่าเขากำลังอยากทำอะไรกับหุ้นตัวนี้อะไรอย่างนี้ถูก
ใช่
ความ
ไหม
ใช่ใช่
ต้องการที่
อ่า
ใช่ครับเออ
แท้จริง
เออ
แต่ว่าในตัว TFEX เนี่ยถ้าคุณเข้าใจวิธีการอ่ะมันไม่มีใครควบคุม มันเป็นไปตาม volume ไปเป็นไปตามกลไกของแรงซื้อแรงขายและถ้าคุณอ่านกราฟแล้วคุณวางแผนตามอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปอ่ะ
ค่ะ
ตัว TFEX เนี่ยตัวทำเงินที่ทำให้ผมเติบโตเยอะมาก
อืมอืมเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตจาก
ครับต้องบอกอย่างนี้เลย
TFEX เลย
ใช่ตัว TFEX เนี่ยครับ
เออ
ครับใช่
แต่อย่างที่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวล key ของเรื่องนี้ที่พี่แมนและพี่ต้องกำลังจะบอกพวกเราก็คือหนึ่งมันไม่ใช่การพนันเพราะว่ามันไม่มีใครควบคุมราคาไม่มีใครชี้นำราคาได้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกตลาดนะคะแล้วก็มาจาก
อืม ใช่ อืม
volume การซื้อขายของคนมหาศาลซึ่งอย่างตอนนี้
อืม
SET ห้าสิบ ที่พี่แมนเลือกเป็นหลักเลยเพราะว่าคือ volume มันเยอะเทรดกันแบบทุกอย่างมัน
ใช่
transparent ทุกอย่างสะท้อนอยู่ในกราฟถูกไหมคะ
เยอะกว่าหุ้นใช่ครับ
เยอะกว่าหุ้นกราฟมันเคยหลอกเราบ้างไหม
กราฟไม่หลอกเราครับเราหลอกตัวเอง
เออ เออถูกต้อง
กราฟไม่หลอกครับใช่
เอออย่างนั้นสำหรับมือใหม่ที่บอกว่าวันนี้อยากเปิดใจพี่ต้องว่าโอ้ตลาดเป็นแบบนี้เราก็อยากหาโอกาสเหมือนที่พี่แมนอะได้ลองมาเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วจากการที่รู้จักกับเรื่องของการลงทุนเนี่ย
อือฮึ
นักลงทุนใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วอยากมาเริ่มที่ TFEX อยากมาเข้าใจ TFEX มากขึ้นพี่แมนจะแนะนำยังไงดีคะ
อื ถ้าจะเล่น TFEX จริงๆ แนะนำให้ศึกษากราฟ
อืม
ไม่ต้องฟังข่าวด้วย ไม่งั้นบางคนก็บอกว่า
ค่ะ
อ๋อ ก็เนื่องจากมีข่าวอะไรมันก็เลยโดดลงไง
อืม
ไม่เกี่ยวครับใช่
อ่ะ นะคะอันนี้คือ way ที่พี่แมนใช้เปลี่ยนชีวิตจาก TFEX มานะคะซึ่งเริ่มต้นจริงๆแล้วทุกคนเริ่มได้
อืมครับ นะฮะครับ
แล้วเรื่องของการวางหน้าตักล่ะคะทำยังไงให้แบบมันเหมาะสม เพราะมันมีเรื่องของ leverage เนาะพี่แมน
อืมพยายามเล่นให้มันเหมือนเล่นหุ้นน่ะ
อืม
คุณเล่นหุ้นสมมติคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ซื้อหุ้นเท่านั้นถูกไหมแต่ว่าใน
ค่ะ
TFEX เนี่ยคนจะชอบวางเงินน้อยเพื่อที่จะกินเงินมาก
อ่า
ในความเป็นจริงผมกลับอยากจะบอกด้วยซ้ำบอกว่าอย่าไปใช้ leverage เลย คือต้องบอกอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าคนไม่ค่อยยอมรับกันหรอก
เข้าใจ
ซึ่งผมทำแบบนั้นไง อย่างเวลาผมเล่นเนี่ยผมวางเงินไว้เยอะมาก หรือตลาดบางตลาดผมวางเงินไว้เยอะมาก คนบอกโอ้โหก็เล่นวางไว้เยอะขนาดเนี้ยมันก็เล่นได้สิ
อืม
ก็ก็ใช่ไง
เออ
เนี่ยครับแบบบางทีผมบางคนจะงงว่า
เออเข้าใจ
อย่างบางคนบอกว่าพี่แมนทำไมพี่แมนเล่นน้อยจังอ๋อก็เงินผมวางเท่านี้ผมก็เลยเล่นสามสิบคอน
อืม อืม
คนเรียนบางทีเล่นกันร้อยคอนสองร้อยคอน
เออ เยอะกว่าอาจารย์อีก
เออผมก็จะบอกว่าอ้าวก็ยินดีด้วย
อ่า
<laughs> ยินดีด้วยที่คุณเล่นได้ร้อยคอนถึงสองร้อยคอนแต่ว่าถ้าระเบิดมาก็อย่าเสียใจไป
อ่า
เพราะว่าผมรู้เลยว่าคุณไม่ได้วางเงินเยอะพอที่จะเล่นร้อยถึงสองร้อยหรอกเพียงแต่ว่าคุณเอามันมาเล่นเก็งกำไร
อืม ค่ะ อ่า โอเค
ต้องบอกเลยว่าเล่นตลาดทีเอ่อเล่นเซ็นห้าสิบฟิวเจอร์คุณอย่ามาบอกว่าคุณจะมา hedging นะ ผมไม่เชื่อว่าคุณ hedging
อืม
คุณต้องรู้ตัวว่าคุณกำลังเก็งกำไร
โอเค
ดังนั้นมีการเก็งกำไรต้องไม่มีคำว่า all in
อืม
ต้องไม่มีคำว่าปล่อย run ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า ถือยาว
ถือยาวๆคุณถือยาวไม่ได้คุณเก็งกำไรคุณต้องรู้ครับ
เออไม่มี โอเค ต้องยอมรับตัวเองก่อนอย่าหลอกตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่
นะคะ ซึ่งอย่างพี่แมนวันนี้ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารหน้าตัก วางแบบเต็มที่ไม่ได้ใช้ leverage เลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเพื่อความสบายใจ
ใช่
แล้วเราก็ค่อยๆไปไปไปทำกำไรเอาตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้ซึ่งพี่แมนบอกว่าพี่แมนก็ใช้เรื่องของ
ไปต่อเอาใช่ครับใช่ ครับ
time frame เรื่องของ Sto เรื่องของ Fibo นะคะ
ครับ
แต่องค์ประกอบพวกนี้แต่ละอย่างมันแบบมันมี detail ของมันเยอะมากในแต่ละเกมที่พี่แมนกำลังจะตัดสินใจเข้าไปเล่นเนาะถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำการบ้านให้เยอะเนาะพี่ต้องค่ะแล้วสำหรับแบบคนที่บอกว่าเฮ้ยแต่เราอยากลองอะเราอยากลองเราอยากรู้ว่าแบบ
อืม ครับ ครับ
way ไหนที่ใช่เราเพราะอย่างที่พี่ต้องบอกมันมีหลากหลายสไตล์มากพี่แมนก็เป็นหนึ่งในสไตล์นั้นเราไปลองยังไงได้ที่ไหนหรือว่าควรจะต้องเริ่มลองยังไงดี
อย่างที่เคยเกริ่นไว้เสมอว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพยายามเตรียมเครื่องมือ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการทดลองการซื้อขายอย่าง simulation เอาไว้ให้กับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาลองดูหน้าตาของเครื่องมืออยากอยากที่จะเข้าใจเรื่องของความเคลื่อนไหวของราคาครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยจัดทำตัวของ Click to Win เอาไว้ แล้วก็จะมีวงเงินให้ ห้า ล้านบาทในส่วนของฝั่งหุ้น
อืม
แล้วก็อีกห้าล้านบาทฝั่งของ
อืม
TFEX
อืม
แปลว่าคุณสามารถที่จะเอาวงเงินนี้ไปทดลองวางกลยุทธ์ซื้อขายได้เลย
ค่ะ อ่า
จะใช้ time frame เล็ก time frame ใหญ่ได้หมดเลยเป็นการที่คุณจะได้ทดสอบตัวเองจริงๆว่ากลยุทธ์ที่เราคิดเอาไว้หรือเรียนรู้มาเนี่ยสามารถทำกำไรได้จริงๆในตลาดนี้หรือเปล่า
อืมอืม พี่ต้องขาแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่พี่แมนบอกว่าพี่แมนใช้แบบ pure Technical เลยกับ TFEX อะคือในมุมมองของพี่ต้องเองที่จริงๆพี่ต้องก็จะเห็นหลากหลายเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ข้างหลัง TFEX นะคะที่คนเอามาหยิบใช้ในการเขาเรียกว่าวิเคราะห์ TFEX เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้คนใช้ส่วนใหญ่เป็นยังไงเขาเลือกเขาเรียกวิเคราะห์ TFEX จากประเด็นไหนยังไงใช้ Technical กันเยอะไหมคะ
โอ้ต้องบอกว่า ด้วยความที่นักลงทุนมีหลากหลายรูปแบบนะครับหลายคนก็ใช้เทคนิคของตัวเอง
อืม อืม
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟเทคนิคนี่แหละครับเป็นส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วก็มีอาจจะใช้ปัจจัยอื่นมาประกอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะดู
อืม
volume ประกอบ อาจจะดูเรื่องของ โอ ไอ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ดูยอดการซื้อขายของนักลงทุนแต่ละประเภท
ค่ะ
เข้ามาประกอบร่วมด้วย หรือบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เรื่องของข่าว
อ่า
เช่นอย่างเมื่อกี้ที่แมนบอกว่าเอออาจจะมีรัฐบาลมีปรับเปลี่ยนนโยบายหรือต่างประเทศนี้เป็นต้น เขาก็อาจจะเอามาประกอบ แต่หลักๆเนี่ยก็จะใช้เรื่องของกราฟเทคนิคในการพิจารณาแล้วก็ลงทุน
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยยอมรับเลยว่า TFEX โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาลงทุนเพื่อสร้างโอกาสในการทำกำไร ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามองว่าการทำกำไรระยะสั้นๆเนี่ยเป็นโอกาสแบบหนึ่ง
อืม อ่า
การถือยาวๆเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเสี่ยง ก็จะมีเรื่องของการพยายามทำสั้นๆเก็บรอบมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ย
อืม
ขอให้คุณถนัดสักหนึ่งอย่างครับ อะไรก็ได้อย่างจริงๆนะอ่าแล้วก็พยายามทำซ้ำ
ค่ะ อืม
คุณก็จะเห็นโอกาสในการที่จะทำกำไรจากตลาดนี้ได้แน่นอนครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างที่เราคุยกันมาตลอดค่ะพี่ต้องว่า TFEX เนี่ยก็มีบทบาทนะคะมีเสน่ห์สำหรับรูปแบบการลงทุนอื่นๆด้วยเช่นกันใช่ไหมมันเอามาประกอบอยู่ในพอร์ตเราแล้วมันจะทำให้ภาพรวมของการลงทุนมันดีขึ้นยังไงคะ
ใช่ ต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราเหมือนต้องการผลตอบแทนเมื่อหุ้นเป็นขาขึ้นเท่านั้น
อืม
ในขณะที่การลงทุนเนี่ยเราสามารถกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆได้ แล้วก็บางช่วงบางเวลา ถ้าเกิดสภาพตลาดไม่ดี เกิดภาวะปัญหาวิกฤต เกิดภาวะปัญหาสงครามเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆ แม้ว่าเราจะกระจายไปแล้วก็อาจจะมีผลตอบแทนที่ลดลงได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรามีเครื่องมืออย่าง
อืม
TFEX หรือสัญญาซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆล่วงหน้าเนี่ยเรา short ได้ครับ เรา hedge เพื่อป้องกันความเสี่ยงพอร์ตได้
อืม
งั้นแปลว่าถ้าสถานการณ์ปกติคุณสามารถที่จะ trading เพื่อทำกำไรได้ เรามีเครื่องมือในการกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์อื่นๆได้ด้วย ในขณะที่สภาพตลาดไม่ปกติเนี่ย
อืม
เราใช้มันเพื่อ hedge เนี่ยก็จะสามารถที่จะเขาเรียกได้ว่าล็อกพอร์ตล็อก wealth ของเราไม่ให้ผันผวนได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในโลกของการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาด TFEX ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายมีวิธีการใช่ไหมคะในการที่จะมาตกปลาจากสระนี้
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
เยอะแยะหลายแนวทางเพราะว่าจริงๆตลาดหลักทรัพย์ตั้งใจมากในการแบบเหมือนมี product ทางการเงินตราสารต่างๆขึ้นมาอยากให้เป็นทางเลือกไม่อยากให้รู้สึกว่าโอ๊ยตลาดหุ้นไทยมีแค่หุ้นอย่างเดียวอันนี้ก็พูดกันตรงๆในเวลานี้เพราะว่าจริงๆแล้วแบบโหเราเห็นแบบเออมันก็ค่อนข้างยากมันเป็นความท้าทายใช่ไหมพี่ต้องแต่ว่าตลาดหลักทรัพย์ตั้งใจแล้วว่าวันนี้ไม่ใช่มีแค่ตัวของ
ครับ
Set fifty Index Futures นะที่เราสามารถให้นักลงทุนเอ่อลงทุนได้ Single Stock Future ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะพี่แมนถูกไหมพี่ต้อง
อ่าฮะครับใช่
มีสภาพคล่องเยอะมากเลย แล้ว
<laughs> อ๋อจริงเห
เออ
ก็มีจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้น
รอครับ
กลับมาใหม่กลับมา
เรื่อยๆครับ
อ๋อครับครับ
ใหม่กลับมาใหม่นะคะแล้วก็เรื่องทั้งทองคำนะคะ
อ๋อครับ อ่าฮะครับ
ยางใช่ไหมตัวของ currency อย่างที่พี่ต้องบอกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจนะคะแล้วก็โอกาสการลงทุนดีๆมันมีอยู่รอบตัวเรานะคะอย่าไปยึดติดแค่ว่าเฮ้ยเราต้องทำกำไรแต่ขาขึ้น
อืม
ซื้อแล้วถือยาวแล้วเราจะได้กำไรอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเพียงพอและเรารู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่เราเลือกหยิบใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสการลงทุนดีๆมันยังมีอยู่รอบตัวเสมอใช่ไหมคะพี่ต้องค่ะพี่แมนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งพี่ต้องพี่แมนมากๆที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันทีนะว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจและตัวอย่างดีๆให้กับนักลงทุนเป็นอย่างดีนะคะขอบพระคุณมากเลยค่
ครับ ได้ครับขอบคุณครับข
ขอบพระคุณครับ
ะ
อบคุณครับคุณต้อง
ขอบคุณครับ